สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้โทษทีที่มาสายพอดีเราอัปเดตเตาชีสวันนี้พวกเราจะมาทำอะไร วันนี้พวกเราจะมาสรุปสรุปอัปเดตทุกอย่างของเตาชีสแต่ว่าเราจะยังไม่ลงด่านบีชจีส เพราะว่า ถ้าลงน่าจะปานไปนาน เพราะตอนนี้สาม เกือบจะสามทุ่มแล้วมาเงียบเพื่อจะดูกันว่ามันมีอะไรบ้าง เปิดเสียงดังๆให้ อืมเอฟเฟกต์อลังการ อลังการเอฟเฟกต์ ไอ้ <laughs> Burning Spike หนีเป็นหมา Burning Spike หนีเป็นหมา ปีกอมตะโบยบิน เอาชี Burning Spike มีอัปเดตอะไรบ้างมาดูกัน ตู้เตาชีน่าจะมาแล้วโอ้ Burning Spike ยังหาไม่ได้เลยอ่ะ อะไร คือเป็นอมตะ ไป ตู้เตาชีส โอ้ my god ฮะ แค่ร้อยห้าสิบครั้งเหรอ ดีดีดีไม่ต้องเก็บเยอะเท่าไอ้ Burning Spike สองร้อยห้าสิบอันนี้แค่ร้อย ห้าสิบก็ได้แล้วเพราะว่าไม่เก่งมากหรอ
จะไม่มีทางเสียสมบัติที่มีอยู่ไปแม้แต่ชิ้นเดียว
อืม มีคนมีแล้วแน่เลยอ่ะ โอ้เรียนหน้าใหม่ด้วย ได้ของโลก อืมมีคนมีแล้วแน่เลยชัวร์ร้อยล้านเปอร์เซ็นต์อ่ะ ร้อยล้านเปอร์เซ็นต์มีแล้วครับมีคนมีแล้ว โอ้ my god ทีมอารีนาก็คือ ฮะ เปลี่ยนพอดาร์กไปเลยเหรอ เกิน อันนี้คือสุ่มพ่อดาร์กสอง
ต้องรวมพลังเป็นหนึ่ง
คือ อืม ไม่รู้จะพูดยังไงเลย ตู้ไม่ติดฝา ตู้ไม่ติดฝากูหายไปแล้ว อ๋อแล้วก็มีอันนี้อ๋อเนี่ยตู้ไม่ติดฝาอยู่โชคดี นี่แล้วก็มีอันนี้เป็นของ เตาชีสมา ใครไม่มีเตาชีสก็ไปหาได้ ลองสุ่มสักทีดิโอเคชีสลงควันออกเถอะ ขอร้อง ชีสลงควัน ชีวิต โอ้ได้เศษมาชีสลมควันชีสลมควันชีสลมควัน คุกกี้ชีสลมควัน yes sir yes sir ชีสลมควันเถอะขอร้องชีสลมควัน ไม่เอาแบบเตาชีสเอาเวกมาไม่เอานะมันไม่มีสิทธิ์อยู่แล้ว ไม่ใช่แบบ อยู่ดีๆแบบโหดๆมาไม่เอานะ เอาแค่นั้นเอาแค่นั้นก็พอแล้วไม่เอาโหดมากหรอก ชีสลมควันชีสลมควัน ชีสลมควันมาสักที อยากได้ขอร้องชีสลมควัน
ขนาดเชียนเย่ายังน่าจะฉลาดกว่านี้เลย
yes ชีสลมควัน โก หนึ่งสองครั้งได้ง่าย
ตั้งสติ เตรียมรับมือศัตรู
ง่ายไม่ยาก แค่นี้ต้องการแค่นี้เนี่ยจี้ชิปลงควันออกละ ง่ายง่ายไม่ยากไม่ยาก โอ้ ได้มาสองพัน โอ้ของได้โคตรเยอะ โอ้ ลองสุ่มมาเปิดได้เตา ชีสขอล้างเตาชีสออกขี้เกียจสุ่มเยอะเฮ้ย มาเลยเหรอ ถามจริง จะออกเลยเหรอ ไม่น่าใช่หรอกมั้ง ไม่ใช่ไอปีกนี้มันไม่ออกนะ เตาชีสโอเคตรงนี้ไม่ออก ไม่เป็นไร แค่ อ้าวไม่ได้อยู่ระดับเดียวกับพี่ดาก่อน พี่ดาเขาเป็น ระดับ อ๋อระดับเดียวกัน อันนี้แค่ร้อยยี่สิบเองทำไมถูกกว่า ดี วันนี้สไปก็เหลือเวลาหกวัน อืมวันนี้สไป โอ้โหโอ้โห ของได้เยอะจริงๆโอ้โหโอ้โห อะไรอ๋อธาตุดิน อ๋อตัวชีพอยู่ธาตุดิน
แค่ตัวตนของข้าก็เพียงพอแล้ว
ก็คือพวกเราใส่ อ๋อใส่ธาตุดินอยู่แล้วเตาชิด ถ้าเตาชิดก็อยู่ธาตุดิน โอเคแล้วมีอะไรอีก โอ้โอเค แบตไม่เป็นไรหรอกแบตไม่น่าหมดหรอก แล้วก็ อย่างนี้ เป็นระดับนี้ ไม่มันมี บอสอันนี้ใหม่ แล้วก็อันนี้ด้วย ลองสุ่มหน่อย มาเกลือ แล้วก็มีของไอ้นี่ลิงกูฟี่ แล้วก็สิ่งที่ปวดหัวมากที่สุด ก็คือ ก็คือ เห็นไหม เป็นส่วนที่หก ฮะ มาอีกแล้วเหรอ
น่าเบื่อจริงๆเลย
เข้าเลยเหรอ คืออะไร
ท่านแข็งแกร่งขึ้นเพราะได้พลังมา ท่านไม่ดีใจเหรอ
พลังแห่งความรุ่งโรจน์มันก็เป็นของข้าตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ไม่ใช่ว่าข้าได้มาใหม่สักหน่อย ทำไม
ข้าขออภัยกับคำพูดของข้าด้วย
ข้าไม่ได้พอใจกับเรื่องรวมพลังสักเท่าไหร่หรอก มันทำให้นึกถึงตอนที่คอยดูประวัติศาสตร์ที่น่าเบื่อขึ้นมาน่ะสิ แต่มันก็ถือเป็นพลังนั่นแหละ ใครจะไปอยากให้ผู้อื่นกัน ไว้เดี๋ยวรวมกันเองเมื่อไหร่ค่อยคิดอีกทีก็แล้วกัน คุกกี้โกชีสล่ะ ยังไม่ได้ยินข่าวคราวอะไรเลยเหรอ
ตอนนี้ยังไม่มีการติดต่อมาจากทางคุกเลย เดี๋ยวข้าจะส่งทหารไปตรวจสอบเอง
เจ้านั่นถูกจับง่ายกว่าที่ข้าคิดเอาไว้มากจริงๆ ทำไมถึงได้ถูกจับง่ายอะไรขนาดนั้นกัน
แต่ท่านไม่ได้ต้องให้กองทหารเครื่องเทศทำการต้อนหรอกเหรอ
ข้าไม่ได้พูดถึงเรื่องการขวางไม่ให้เจ้านั่นหนีไปได้ ข้าพูดถึงความสนุกของการต่อสู้ต่างหาก การต่อสู้กับข้ามันต้องรุนแรงมากกว่านั้น ต้องดุเดือด ต้องกระตุ้นประสาทยิ่งกว่านั้น
กระตุ้นประสาทเลยเหรอ
ข้าเป็นถึงผู้ที่เอาแยมจิตวิญญาณครึ่งหนึ่งของข้าไป ก็ควรจะต้องต่อสู้ให้มันสาแก่ใจบ้างไม่ใช่หรือไง รีบตื่นสักทีสิ สงสัยข้าคงต้องป้อนผงเครื่องเทศที่ทำให้คลั่งจนพุ่งเข้าใส่ซะแล้วล่ะ แล้วทีนี้ก็ต่อสู้กับเจ้านั่นจนสมใจ แล้วค่อยทำลายทิ้งตอนที่กำลังสนุกมากที่สุด
<laughs> ที่นี่มัน
โอ้โห สภาพคือแบบ อืมแล้วก็จะเป็นเมือง โอเคมีอันนึง ตัวที่เดี๋ยวต้องไปฟาร์มจากอีกโหมดหนึ่งซึ่งบอกคนเดียว บอสก็เป็นไอ้เจ้า ไอ้ คุกกี้บนนิ่งจะไปนะบอสบอส แล้วก็ เออยังไม่ได้ดูเซโอ้หมื่นเลยเหรอ เยอะมาก แล้วก็โอ้โหได้ง่ายมาก แล้วก็ยังไม่ได้ดู skill ของตัวนี้เลย
ช่วงหนึ่งเคยถูกเรียกว่ายอดฝีมือแห่งอาณาจักรโกชีสด้วยนะ
อัพเวลห้าสิบก่อน
ข้าต้องการพลังแบบนี้มานานแล้ว
ยังไม่ค่อยมีของ ยังไม่ค่อยมีของยังไม่ค่อยมีของ ลมควัน เป็นของเบอร์นิ่งได้เหรอไม่ได้ เอาเป็นของใครได้เอาเอาปกติก่อนแล้วกัน ที่ชิดลมควัน แต่ยังไม่อัพให้นะยังไม่มีเวลา ทีหลังค่อยอัพให้โอเค แต่ชีสลมควันเอาคนไหน ไปลองสู้กับเพื่อนกันหน่อยดีกว่าสำหรับคุกกี้ชีสลมควัน เอาคนนี้ก่อนเห็นว่าเขาไม่ค่อยได้เล่นกากดีน่าจะ ชีสลมควันน่าจะสู้ได้อยู่ มาดู skill กันว่าคุกกี้ชีสลมควัน skill เป็นยังไง
แมลงวันแมลงหวี่ที่มาตอมชีสก็ต้องถูกจัดการสิ
มา ดูกันว่า skill ชีสลมควันเป็นยังไง
ถ้าอยากมีชีวิตอยู่ ก็จงลุกขึ้นมาแล้วตะเกียกตะกายซะ มายั่วโมโหนี่แหละ
โอ
เดี๋ยว้ข้าจะสั่งสอนเอง
โห ก็คือมันมันจะดูดแล้วก็ปล่อยพลังนะ
ลำแสงคุ้มครอง
สปอนก่อนไหมไม่สปอน เฮ้ยแต่โหดโหดอยู่ ฝั่งนู้นไม่พอกับพวกเราก็โดนตีหนักมากอะ สายเวทก็แรง เป็นการฟาดปกติ
เดี๋ยวข้าจะสั่งสอนเอง
ทำการปล่อยโอ้เหมือนเป็นแรงดูดแล้วก็แล้วก็ปล่อยแบบ เหมือนระเบิดอะ มันก็ตีค่อนข้างแรงนะเหี่ยวปะไม่เหี่ยว ก็ไม่ได้เก่งเท่าไหร่ดิทำไมบอสมันเก่งจังอะ
ลำแสงคุ้มครอง เดี๋ยวข้าจะสั่งสอนเอง
ก็ไม่ได้เก่งเท่าไหร่ทำไมบอสมันเก่งจังอะ
จงส่งข่าวแห่งชัยชนะไปยังท่านผู้นำซะ
ได้คุกกี้เตาชีสก็ เห็นว่ามันสไปแต่ว่าจะไปหา Burning Spike มาได้ไงอ่ะ ดูก่อนไงสามารถหา Burning Spike ได้ไหม มันมันไม่ดู อ่าฮะคือไงอ่ะ ต้องกดโจมตีดิ ฮะ คืออะไร ไม่เข้าใจ โอ้ยไปทวิตเตอร์จีชอ๋อไม่ไม่ไม่ ไม่ ขอให้พึ่งขอให้พึ่ง ยังไงลอง ดูก่อนว่าหา Burning Spike ได้จากไหน หาไม่ได้ร้องไห้นะ สาเก็บมาขนาดนั้นไม่ได้ Burning Spike เซ็ง โอ้โหแล้วจะบอก อือหือ โอเคมีแพ็คตัวนี้อยู่ มีแพ็คเบอร์นิ่งอยู่ อืมอยากเติมอ่ะ ชีวิต ไปหามาได้จากไหนเบอร์นิ่งสไปค์ขอร้อง มันส่งได้แล้ว เกมคุกกี้รันไม่มีการปานี อะไรเลยโอ้ขาดอีกแค่สามสิบครั้งอ่ะแต่ไม่น่าทันนะ มันมันไม่ทันมันไม่ทัน ต้องสุ่มสักทีที่เผื่อได้เตาชีส ไม่อ่ะไม่ได้ทั้งนั้นอ่ะฮะเศษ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 
ข้าจำสิ่งที่ตัวเองทำเอาไว้ได้อย่างชัดเจน
มีเศษตัวครบ เศษครบเมื่อกี้เศษครบ
ไม่ว่าเมื่อไหร่ก็สงสัยในความจริง
อืม คิดลงคอนประวัติศาสตร์เตา ที่เตาชีสผู้เป็นอมตะ <laughs> ลองสุ่มสักทีดีเผื่อได้มาอ่ะ โอ้โห เกลือขนาดนั้นเลย เมื่อกี้ได้อะไรนะมองไม่เห็น บิน yes sir มาเถอะออกออกเถอะ ออกเถอะ โอ้โห epic สอง โอเครู้เลยตัวอะไรโอ้ใกล้จะฮาโลวีนพอดีนะ วันนี้อัดคลิปวันพุธพรุ่งนี้ ก็ฮาโลวีน สุขสันต์ฮาโลวีนล่วงหน้านะครับ สุขสันต์ฮาโลวีนล่วงหน้าดีจริงๆโอ้โหดวง อุ้ยได้พิวนี่นะ ดีดีได้ skin สักที
นานมาแล้วที่ไม่ได้ออกสู้
อย่างน้อยก็ไม่เสียเปล่านะ ก็เหมือนจะได้ skin ลาเต้ด้วย แต่ไม่เคยได้ปั๊มลาเต้ใช่ลาเต้ ใช่แหละใช่แหละลาเต้ลาเต้ ลาเต้อยู่ไหน ตาถั่ว หาลาเต้ไม่เจอลาเต้ ลาเต้อยู่ไหน คุกกี้ลาเต้ ไหน
เวทมนต์ลาเต้น่ะ สิ่งสำคัญคือต้องไม่ยึดติดกับสูตรมากไป
อ้าวมีทั้งสองอันเลย เอาเกี่ยวกับฮาโลวีนนะตอนนี้ก็ใกล้จะฮาโลวีนพอดี อ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้กันสวัสดีครับ